Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
ผู้แบกโลกอยู่ต่ำผู้ค้ำโลกอยู่กลางผู้วางโลกอยู่สูง เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้เรามาอัปเดตธรรมะใหม่ๆข่าวสารธรรมะใหม่ๆกัน เพื่อที่จะให้เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งในข้ออรรถข้อธรรม และเป็นการสั่งสมบุญกุศลให้ตนเองนั้นได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติตลอดไป วันนี้มีธรรมะ ที่จะมาเสนอเกี่ยวกับเรื่อง ความกตัญญู อยากจะถามว่า ใครเป็นคนกตัญญู แล้วคนกตัญญูก็ทำกันยังไง แล้วเราล่ะ เป็นคนกตัญญูหรือยัง ก็เลยอยากจะมานำเสนอให้ ได้รับฟังกัน เกี่ยวกับความกตัญญูว่าเรามีบ้างไหม กตัญญู แปลว่า รู้อุปการะคุณ ที่คนอื่น กระทำแล้วแก่ตน ก็คือมีความหมายว่า เรารู้เราเข้าใจว่าคนนู้นน่ะ เคยทำดีกับเรา เคยพูดดีกับเรา เคยให้อะไรเรามา ให้ชีวิตเรา ให้การเลี้ยงดูกับเรา เมื่อเรา รู้อุปการะอย่างนี้ ท่านเรียกว่าคนกตัญญู รู้เสร็จแล้วก็ยังไม่พอ ก็ยังทำตอบแทนบ้าง เราก็จำ เรื่องต่างๆที่คนอื่น ทำไว้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูเราอุปการะเราให้ชีวิตเรา เราก็จดจำสิ่งเหล่านั้นไว้ แล้วมีโอกาสเราก็ทำตอบแทน นะเรียกว่ากตัญญู กตเวทีเป็นยังไง กตเวทีก็คือ การประกาศ อุปการะคุณของคนอื่น ให้แจ่มแจ้งให้ชัดเจน ก็หมายความว่า มีใครที่มาทำดีกับเรา ให้ชีวิตเราเลี้ยงดูเรา คุณงามความดีเหล่านั้นเมื่อเรากระทำตอบแทนไป เมื่อกระทำตอบแทนอย่างนั้นเลยก็จึงว่า ประกาศความดี ให้มันชัดเจนให้มันแจ่มแจ้งก็เลยเรียกว่า กตเวที ดังนั้น ในที่นี้จะนำเสนอ เกี่ยวกับความกตัญญูที่ลูกๆทำกับพ่อกับแม่ ท่านก็พูดหลายอย่างเกี่ยวกับความกตัญญู มีให้กตัญญูกับวัตถุ นะกตัญญูกับสถานที่ กตัญญูกับวัตถุเป็นยังไง อย่างเช่นปูชนียวัตถุ และถาวรวัตถุ ปูชนียวัตถุก็คือเป็นวัตถุที่ควรบูชา นะไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป ไม่ว่าจะเป็นเจดีย์ต้นศรีมหาโพธิ์ นะสิ่งเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นสถานที่ควรกราบควรไหว้ควรบูชา เพราะสิ่งเหล่านี้มีคุณกับเรา มีอุปการะคุณกับเรา นะยิ่งกราบยิ่งไหว้แล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรา ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ ได้ไปเกิดบนสวรรค์ แล้วก็ยังมี พวกธรรมชาติ นะไม่ว่าต้นไม้ ลำคลอง สิ่งเหล่านี้เราก็อย่าได้ไปทำลาย นะอย่าได้ไปทำลายป่าไม้ เพราะอะไรก็เราอาศัยต้นไม้เหล่านั้นแหละ นะทำให้เรา มีชีวิตอยู่ได้โลกของเราไม่ร้อน นะถ้าเราไม่มีต้นไม้ไม่มีลำคลอง นะอย่างเช่นในดาวอังคาร นะเราก็อยู่ไม่ได้ไม่มีน้ำดื่มไม่มีน้ำใช้ ดังนั้นก็ไม่ควรที่จะไปทำลายการไม่ทำลายอย่างนั้นเขาเรียกว่ากตัญญู นะรู้อุปการะคุณ ต่อมาสถานที่กตัญญูต่อสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นศาลา สวนสาธารณะหรือที่ทำงานข้าราชการ เราก็ไม่ควรที่จะไปทำลาย อย่างเช่นสถานที่ทำงานต่างๆเราก็อย่าได้ไปทิ้งขยะอย่าได้ไปทำสกปรก ห้องน้ำสาธารณะก็อย่าได้ไปขีดไปเขียน นะเราเข้าแล้วก็ดูแลความสะอาด นี่ก็เรียกว่ากตัญญู เพราะอะไรเพราะสถานที่เหล่านั้นมีอุปการะกับเรา นะถ้าเราไม่ได้สถานที่เหล่านั้นไม่รู้เราจะไป ขับไปถ่ายยังไง นะจะไปหลับไปนอนยังไงหลบฝนยังไง ทำงานยังไงนะ ก็เดือดร้อนไปหมดนะอยู่ลำบากแล้วก็เดือดร้อนไปหมด ดังนั้นก็เป็นควร กตัญญูต่อสถานที่ ต่อมากตัญญูต่อบุคคล นะบุคคลที่ น่าจะกตัญญูมาก ก็คือพ่อแม่ของเรา นะ หรือท่านขยายออกไป นะลูกๆก็ควรที่จะกตัญญูกับพ่อแม่ ลูกศิษย์ ก็กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ ประชาชน ก็กตัญญูต่อพระมหากษัตริย์ต่อประเทศชาติ แล้วก็ชาวพุทธทุกท่าน นะก็ควรที่จะกตัญญูต่อพุทธศาสนา เราจะเห็นว่า คนที่เป็นลูกๆนะควรที่จะกตัญญูอย่างไร ท่านบอกว่าพ่อแม่นั้น มีคุณกับเราอยู่สองประการ ประการที่หนึ่ง ทำให้เรานั้นเกิดมานะแม่เลี้ยงเราตั้งแต่อยู่ในท้อง นะก็ ลำบากลำบนกว่าที่จะ ครบ8 เดือน 9 เดือน นะแล้วก็ยังคลอดออกมานะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ลำบากอยู่พอสมควร ต่อมาหลังจากนั้นพ่อแม่ก็ทำการทำงานเลี้ยงดู กว่าที่จะเติบโตเติบใหญ่ขึ้นมาได้ นะท่านก็ทำหน้าที่ของท่านสมบูรณ์ ทำให้เรามีอวัยวะครบบริบูรณ์ สุขภาพร่างกายดี ลูกก็ควรที่จะกตัญญู ลูกที่จะกตัญญู นะเมื่อพ่อแม่ทำหน้าที่ของตนได้สมบูรณ์ ลูกก็ต้องทำหน้าที่ของลูกด้วยนะหน้าที่ของลูกเป็นยังไง ท่านบอกว่าพ่อแม่เลี้ยงเรามาเราก็เลี้ยงตอบแทนท่าน นะเลี้ยงทั้งกายทั้งใจ นะในวันเกิดวันปีใหม่วันสงกรานต์ นะเลี้ยงกายแล้วก็นำสิ่งของต่างๆไปให้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ทางใจเราก็ขอขมาลาโทษ นะพูดวาจาดีๆปรารถนาให้ท่านมีอายุยืน นั่นก็ท่านก็มีความสุขทั้งกายและใจ แล้วก็ประการต่อมาก็คือช่วยทำกิจของท่าน ธุรกิจหน้าที่การงานของท่านทำไว้อย่างไร เราก็ช่วยด้วยความขยันขันแข็ง ท่านให้ช่วยอะไรเราก็ทำตอบแทนท่าน แล้วก็ต่อมาดำรงวงศกุลของท่าน สกุลของท่านเป็นสกุลที่มีชื่อเสียง มีคุณงามความดี เคยทำบุญพระศาสนา เคยอุปถัมภ์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา เราก็ ทำงานสานต่อทำให้ตระกูลนั้น อยู่ในพระศาสนาต่อไป ประการต่อมา ประพฤติตนเป็นคนดี เหมาะที่จะได้รับมรดก เราก็ตั้งอยู่ในศีลในธรรม พูดจาดี ไม่ว่าร้ายใคร ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำจา ไม่พูดเพ้อเจ้อ เป็นคนดีในพระศาสนา ประการสุดท้ายเมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้ นะพ่อแม่ แน่นอนไม่ได้อยู่กับเรา นะเมื่อท่านล่วงลับไป เราก็ได้ทำบุญอุทิศกุศลให้ท่าน นี่ก็เป็นหน้าที่ของบุตรที่จะแสดงถึงความเป็นผู้กตัญญู ท่านจึงพูดว่านิมิตตังสาธุรูปังกตัญญูกตเวทิตา นะความกตัญญูกตเวทีเป็นนิมิตหมายของคนดี นะดังนั้นถ้าเรามีความกตัญญูต่อ พ่อต่อแม่ต่อครูบาอาจารย์ ต่อประเทศชาติต่อพระมหากษัตริย์ นะต่อพระพุทธศาสนา ก็มีแต่ความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลย นะแล้วก็เป็นคนดีในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้ายัง ยกย่องอีกว่า เป็นมงคลอันสูงสุดในชีวิต ก็แสดงว่าความกตัญญู ที่เราทำกันอยู่ที่เราเป็นกันอยู่ นะเป็นความเจริญฝ่ายเดียว อยากจะยกตัวอย่างให้เห็น ในอดีตกาลโน้นมีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองพาราณสี นะพระเจ้าพรหมทัตขึ้นครองราชสมบัติ ท่านมีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าทุตถกุมาร ซึ่งเป็นคนดุร้าย นะวันไหนถ้าไม่ได้ด่าไม่ได้เตะไม่ได้ตีพวกข้าราชบริพาร วันนั้นจะไม่พูดกับใครจะไม่กินข้าวจะไม่เสวยอาหาร นะเป็นคนดุร้ายหยาบคายมาก แม้แต่พูดจา คำพูดก็พูดออกไปแต่ละคำก็ทิ่มแทงจิตใจคนอื่น นะทำให้คนอื่นเดือดร้อน ทีนี้อยู่มาวันหนึ่ง นะกุมารนี้อยากจะเล่นน้ำ นะก็ให้ข้าราชบริพารหมู่ใหญ่ นะนำไปที่ แม่น้ำ ก็ได้ ลงเล่นในแม่น้ำทางตอนเหนือ แต่ในวันนั้นได้ฝน ตั้งเขาขึ้นแล้วก็ตกอย่างแรง นะน้ำก็ได้บ่ามา พัดเอากุมารนั้น จมลงไปในน้ำ พวกข้าราชบริพารตนเอง ก็มีความไม่ชอบ กุมารน้อยนี้อยู่แล้ว นะก็เลยไม่ได้ขวนขวายที่จะหาที่จะช่วย รีบกลับมาที่พระราชวัง กราบเรียนพระราชาพระราชาก็ออกให้ค้นหา นะค้นหายังไงก็ไม่เจอ กุมารนี้เมื่อน้ำพัดไป บังเอิญมันมีขอนไม้อยู่ขอนหนึ่ง นะก็ได้ไปเกาะขอนไม้นั่นแหละ ล่องลงไปทางตอนใต้ของแม่น้ำ ทีนี้ทางตอน กลางของแม่น้ำ นะมีหนู มีงู นะที่ไปอยู่ในรูข้างแม่น้ำ ไอ้หนูเนี่ย ในอดีตชาตินู้นเคยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์อยู่45 โกฏ นะด้วยความหวงแหนในทรัพย์นั้นนะ ตายแล้วก็เลยมาเกิดเป็นหนูเฝ้าทรัพย์อยู่ข้างแม่น้ำ นะงูก็เช่นเดียวกันในอดีตนู้นเคยเป็นเศรษฐี นะแต่ว่า ตายแล้วก็มาเกิดเป็นงูนะด้วยความหวงแหนในทรัพย์นั่นแหละ นะแล้วมาเกิดอยู่ ข้างแม่น้ำ ทีนี้แม่น้ำใหญ่บ่ามาได้พัดเซาะตลิ่ง นะทำให้ หนูเนี่ยจมลงไปในแม่น้ำ งูก็เหมือนกันจมลงไปในแม่น้ำ นะไปโผล่อีกทีก็ไปเจอกับ ขอนไม้ที่กุมารนั้นเกาะมา เจ้าหนูกับงูก็ได้เกาะขอนไม้นั้นล่องไปเรื่อย ทีนี้ในระหว่าง แม่น้ำ ทางตอนใต้ของหนูลงไป มีต้นงิ้วต้นหนึ่ง นะในต้นงิ้วนั้นมีรังนกแขกเต้า นะนกน้อยที่ มีปีกยังบินไม่แข็ง นะแม่น้ำ คลื่นน้ำใหญ่ก็เซาะตลิ่งแล้วก็เซาะเอาต้นงิ้วเนี่ยล้มลงกลางแม่น้ำนะไอ้นกแขกเต้านี่ก็ตกลงไปในแม่น้ำแล้วก็ ขอนไม้นั้นก็มาพอดีนะได้เกาะขอนไม้นั้น แล้วก็ในขอนไม้นั้นก็ปรากฏว่ามี หนูมีงูมีนกแขกเต้าแล้วก็มีพระราชา นะมีสัตว์สี่ชนิด เกาะขอนไม้ไว้ล่องไปตามแม่น้ำ ทางตอนใต้ มีฤาษีตนหนึ่ง สละราชสมบัติออกมาแล้วมาบวชเดินจงกรมอยู่ ก็คือเป็นพระโพธิสัตว์นั่นเอง นะเป็นพระพุทธเจ้าของเราสมัยที่บำเพ็ญบารมี นะเดินจงกรมอยู่ข้างแม่น้ำทางตอนใต้มีอาสมปักอยู่ นะในเวลาเที่ยงคืนออกมาเดินจงกรมได้ยินเสียงกุมารน้อยได้ยินเสียงนก ร้องอยู่กลางแม่น้ำ นะตนเองก็ นะเอาไฟโคมไฟอะไรมาส่องดูแล้วก็เห็นขอนไม้ลอยมาแล้วก็มีคนติดอยู่ นะก็ใช้เชือกผูกตัวเองแล้วก็โดดลงไป จับเอาขอนไม้ นะแล้วก็ดึงเชือกเข้ามาดึงขอนไม้เข้ามา แล้วก็ยกพวกสัตว์ทั้งสามชนิดนั้น นะไม่ว่าจะเป็นงูเป็นหนู นะแล้วก็เป็นนกแขกเต้าขึ้นมาบนบกก่อน นะด้วยเห็นว่าสัตว์ทั้งสามชนิดนั้นเป็นสัตว์ที่มีกำลังน้อย นะอ่อนเพลียแล้วก็หนาวนะแล้วก็ยกกุมารน้อยนั้นมาทีหลัง แล้วก็ก่อไฟให้ผิง นะดาบสก็ให้พวกสัตว์สามตัวนั้นผิงก่อน ทีนี้กุมารน้อย คนนี้ก็เลยเห็นอย่างนั้นก็เลยคิดในใจว่า ไอ้ฤาษีตัวนี้มันไม่รู้จักว่าเราเป็นใคร นะมันเนี่ย มีความลำเอียง ที่ให้สัตว์สามชนิดนั้นได้ผิงไฟก่อน ได้ขึ้นไปบนบกก่อนปล่อยให้เราทิ้งไว้ ปล่อยเราทิ้งไว้ ก็ผูกอาฆาตนะผูกอาฆาตว่าวันไหนที่เราได้เป็นใหญ่เราจะฆ่าฤาษีนี้ให้ตาย นะผูกอาฆาตไว้ หลังจากฤาษีให้ สัตว์ทั้งสามชนิดแล้วพร้อมกุมาร ได้ผิงไฟนะหาน้ำพงน้ำผึ้ง อาหารมาให้กินมีเรี่ยวมีแรง นะอยู่ผาสุขสบายดี สัตว์ทั้งสามชนิดก็เลยลาฤาษีที่จะกลับไปสู่ที่อยู่ของตน หนูก็บอกว่าท่านฤาษี ในอนาคต นะผมมีทรัพย์อยู่45โกฏนะถ้าท่านมีความปรารถนาต้องการให้ท่านไปเอาได้ งูก็เช่นเดียวกันบอกว่ามีทรัพย์อยู่45โกฏ ถ้ามีความต้องการก็ให้ไปเอา ส่วนนกแขกเต้าบอกว่าผมไม่มีทรัพย์อะไรแต่ว่าถ้าฤาษีปรารถนาข้าวสาลี นะที่มีรสชาติอร่อย นะเดี๋ยวจะให้พวกเก็บข้าวสาลีไปไว้ที่ฉางให้ นะลาฤาษีเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จากไป กุมารน้อยนี้ก็เช่นเดียวกันนะบอกฤาษี นะกราบลาฤาษีแล้วก็จากไป ทีนี้อยู่มานานวันฤาษีก็เลยอยากจะทดลอง สัตว์ทั้งสามทั้งสี่ชนิดนี้ดู ไปเยี่ยมหนูนะเรียกชื่อหนูหนูก็ออกมา ถามว่าต้องการทรัพย์เท่าไหร่ฤาษีก็บอกว่า เรามาเยี่ยมตัวเฉยๆหรอกนะไม่ได้มาเอาทรัพย์อะไร นะบอกงูงูก็พูดเช่นนั้นบอกนกนกก็พูดเช่นนั้น แล้วก็เลยเดินอยากจะไปทดลองพระราชาได้ข่าวว่าขึ้นครองราชย์ ไปพักที่สวนอุทยาน ตอนเช้าๆก็ออกไปบิณฑบาต วันนั้นพระราชาเนี่ย เสด็จเยี่ยมพระนครอยู่พอดีนะไปเยี่ยมพระนคร ก็เลย ไปเห็นฤาษี นะออกบิณฑบาตในตอนเช้าก็เลยสั่ง พวกอำมาตย์บอกให้จับฤาษีแล้วก็นำไปประหารชีวิต นะพอเกิดฤาษีบอกความจริงขึ้นมา เราก็เสียประวัติหมดนะ พวกทหารเหล่านั้นก็จับฤาษีแล้วก็เฆี่ยนแล้วก็ตี นะตลอดทางจนไปสู่ที่ประหาร แต่ในระหว่างทางที่ถูกตีถูกแทง ฤาษีก็ไม่พูดอะไรพูดคำว่า ได้ยินว่าคนบางคนในโลกนี้ นะ พวกบัณฑิตนั้นกล่าวความจริงว่า ขอนลอยน้ำ ยังดีกว่า คนบางคนที่ประทุษร้ายมิตรไม่ดีเลย นะพูดอยู่แค่นี้ขอนลอยน้ำยังดีกว่าส่วนคนบางคนประทุษร้ายมิตรไม่ดีเลย พูดอยู่แค่นี้ไปตามทาง บังเอิญในที่ประหารนั้นมีบัณฑิตคนหนึ่ง นะไปสอบถามว่า ท่านฤาษี เพราะเหตุไรท่านจึงพูดแต่คำนี้ ฤาษีก็เลยเล่าความจริงให้ฟังชาวบ้านก็ลุก ฮือกันขึ้น นะโอ้พระราชาของเรา สั่งให้ฆ่าคนที่มีคุณขนาดนี้ นะแล้วพระราชาจะปกครองประเทศได้ยังไงก็คิดกบฏนะในที่สุดก็จับพระราชาตัดคอที่ บนหลังช้างนั้น แต่งตั้งให้ฤาษีนี้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระราชาแทน หลังจากฤาษีได้เป็นพระราชา ก็ไป รับสัตว์ทั้ง3ชนิดนั้นมาอยู่ที่พระราชวังด้วยพร้อมกับทรัพย์สมบัติทั้งหมด70โกฏ นะสัตว์เหล่านั้นก็ได้รับความเจริญ นะอยู่ได้ผาสุกกันจน หมดอายุ พระราชาก็ ดำรงอยู่ในธรรม อย่างนี้จะเห็นว่า คนอกตัญญูอย่างพระราชาก็ได้เสวยวิบากกรรมที่ไม่ดี ส่วนคนกตัญญูอย่างหนูอย่างงูนกแขกเต้า ก็ได้เสวยวิบากกรรมที่ดี ดังนั้นพวกเราทุกๆท่านที่เป็นคนกตัญญูกตเวทีรู้คุณบิดามารดา รู้คุณครูบาอาจารย์รู้คุณพระมหากษัตริย์ นะรู้คุณ ต่อพระพุทธศาสนาบอกได้เลยว่า เรามีความเจริญอย่างเดียว ดังนั้นวันนี้นำเรื่องความกตัญญูมา ก็เห็นว่าสมเหมาะพอควรแก่เวลา ขอให้ทุกท่านมีอายุมั่นขวัญยืนมีความโชคดีมีชัย ขอให้ได้ลูกที่ดีสามีภรรยาที่ดี ได้มีสติปัญญาดี ได้มีความสวยงาม ทุกๆภพชาติ ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ทุกๆคนทุกๆท่าน ตลอดกาลนานเทอญ